เมื่อมันดับทั้งโลกได้แล้ว สมมุติหยาบหยาบระหว่างญาติโกโหติกา สะบั้นออกจากใจได้หมด อันนั้นแลตอนนี้ความเพียรเริ่มอาถรรพ์ขึ้นไป เรื่อยๆ ตอนนี้ คนที่ไม่เคยพูดยิ้มย่องผ่องใส หน้าตาเบิกบาน เพราะพูดได้แล้ว ยิ้มได้แล้ว เพราะไอ้ที่มันกำลังเหนียวหัวจิตหัวใจขาดสะบั้นจากการโดยสิ้นเชิง ไม่ได้สงสัย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงอาจถึงทำชั้นสูงก็ตาม แต่ไม่ได้สงสัยว่าทำไมหลวงปู่เจี๊ยะจึงต้องตามหาหลวงปู่มั่นเพราะตัวนี้ ไม่มีใครทราบง่ายๆ ในการดับทั้งโลกและการดับของมันได้ก็จะเห็นตั้งแต่มันเริ่มแรกที่มันสร้างปฏิกิริยาในการดับตัวนี้ มันจะเป็นขนาดนั้น ไม่ใช่ธรรมดานะเหมือนต้องแลกกันด้วยชีวิตในช่วงนั้น มีหน้าหลวงปู่มั่นจึงว่าแย่งกับมารต้องแย่งในช่องแคบ ก็ตัวนี้เองนะ มารชั้นหยาบก็ขนาดไหนจะชั้นละเอียดจะขนาดไหนเราก็คิดของเราในช่วงนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้เดินจงกรมอยู่ 3-4 ชั่วโมงจิตรวมอยู่อย่างนั้น เดินสักแต่ว่าเดินไม่มีความคิดปรุงแต่ง ตั้งนาฬิกาไว้จะเดิน3 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมง ดับปุ๊บลงไปเลย มีแต่ผู้รู้เด่นแล้วก็เห็นตัวเองเดินกลับไปกลับมา เมื่อมันดับทั้งโลกแล้วจะเป็นขนาดนั้น อาจหาขนาดนั้น พอหลังออกพรรษามาปี41วันที่1 พฤศจิกาผมก็ได้มีโอกาสบวชหนีจากวัดนั้นนะอันนี้ผมเล่า แบบที่ว่า ข้ามไปไกลๆมันจะได้เร็วขึ้น พอมาบวช มีพระองค์หนึ่งท่านบอกว่า ถ้าใครอยากจะเห็นอาจเห็นธรรมเร็ว ให้นั่งข้ามเวทนาสละตาย เราชอบอยู่แล้วเรื่องสละตายนี่เพราะเราหนีมาเพื่อตายอย่างเดียวอยู่แล้วเราพูดอย่างนี้ พอวันนั้นมาถึง เอาละตอนนี้ เจตนาตั้งมั่นเอาดีไม่ได้ตายซะเรายังจำได้อยู่ ขณะมันดับทั้งโลกเรายังไม่พอใจ เราต้องการรู้เห็นว่าการนั่งข้ามเวทนาเป็นแบบไหน เราอยากจะเห็น พอมานั่งเอาจริงๆ พอนั่งลงเอาดีไม่ได้ตายซะ แพ้มันวันแรก ไม่เคยพบเคยเห็นเนาะมันก็เหมือนกับนั่งบนถ่านเพลิง เหมือนกับนั่งบนเข็มเป็นด้านลานดวงที่เสียบเข้าสู่ขัน ร้อนไปทั้งขัน วันที่3ชนะมัน วันที่3ทำไมจึงชนะ คือตั้งมั่นหันหน้าทิศตะวันออก พระพุทธองค์ทรงชนะมาเพราะหันหน้าทิศตะวันออกวันนี้เราเอาละ ยอมเป็นยอมตายแล้ววันนี้ เพราะเราตั้งมั่นไว้แล้วแค่นี้มึงสู้ไม่ได้แล้วมึงจะไปหาอะไรที่ไหน ด่าตัวเองเอาสิสิตถาคต เลือดพระพุทธเจ้าต้อง 1,000% ต้อง 1,000,000% ให้ได้เอาขนาดนั้นผม เข้าที่นั่งในตอนนี้ เราไม่ลุกถ้าเรายังไม่เห็นการข้ามเวทนาของมันเป็นแบบไหนมันก็เริ่มเลย ไม่อยากจะพูด ถ้าหมู่คณะยังไม่เคยข้ามตัวนี้ก็ลองดู ไฟทั้งกองคงจะไม่ร้อนเท่าแล้วมั้งขันทั้งขัน เหมือนกับพวกปลาสดๆที่เราเอาเกลือทาอย่างนั้นแหละ เหมือนกับปลาที่โยนใส่เกลือดิ้นคุกคักคุกคักงั้นแหละ ความแสบความร้อนของมัน โสสุด มันปวดสุดปวด ไม่มีคำบริกรรมมือออกจากกันมีแต่ขาสั่นมองดูเห็นขันสั่นเหมือนกับสันติบาตลูกนกเพราะมันสุดของมันแล้ว พอสุดที่สุดมันเย็นตอนนี้แล้วมันชาตอนนี้ มันจะชาก่อน พอมันชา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 ขึ้นชาขึ้นชาขึ้น พอชาปึ๊กรู้สึกว่าเย็นแต่ยังไม่ทั้งขัน มันชาสุดชามองดูร่างมันโตขึ้น ลืมตาดูอยู่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเท่าโอ่งแดงนี่แหละ แล้วก็แตกออกเป็นเสียงเหมือนกับ หินเหมือนกับดิน ที่มันแตกระแหง แตกออกเป็นเสียงดังปุ๊บพี่เราก็มองดูอยู่เราสลายตาย พอสติปัญญารวมที่จุดเดียวจ่ออยู่คือเราสละตายเป็นอะไรก็เป็นกัน พังเป็นพังตายเป็นตาย พอตัวนี้ มันใหญ่สุดใหญ่ของมันเหมือนกับอึ่งอ่างนั่นนะมันก็ระเบิดสิตอนนี้ก็ตูมเลยแหละ เสียงระเบิดในหูดับแต่ไม่เลยในความรู้สึกภายในขัน ดับไปหมดทั้งขันเลยเหมือนกัน ก็นึกว่าตายแล้วนะแต่เห็นหลอดลมอย่างชัดเจนหลอดแก้วคู่หนึ่งวิบแค่นั้นเอง พอถอนออกมาเห็นหลอดลมหลอดแก้วคู่นั้นวิบวับวิบวับขึ้นมาก่อน เป็นหลอดแก้วใส ขึ้นมาก่อนคู่หนึ่งแค่นั้นเองไม่มีขันนะ มีความรู้สึกอยู่จุดเดียว ขันไม่มีแล้วมีแต่จุดนั้นเวลามันข้ามตัวนี้ไปมันระเบิดแล้ว พอมาตัวนี้ รู้สึกตัวว่า มีตัวตนขึ้นมา แต่เป็นขันใหม่ เหมือนกับเอาอิฐมาก่อปึ๊กปัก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 ขึ้นนี่แหละความรู้สึกหนักปึ๊กเหมือนกับภูผา เย็นทั่วขันเหมือนกับน้ำแข็ง นี่บวชได้2 เดือนกว่า เหมือนกับน้ำแข็งเลยเย็นนี่นะ หนักเหมือนกับภูผาเหมือนกับเห็น เหมือนกับเอาน็อตตัวใหญ่ๆมาขันหมุนติดกับไอ้เนี่ยกับพื้นดินเนี่ยกับพื้นไอ้ศาลาหรือพื้นกุฏินี่ ช้างเป็นร้อยตัวถีบก็ไม่หวั่นไหวหนักขนาดนั้นเวลามันข้ามตัวนี้ไปแล้ว เย็นมันกับน้ำแข็งทั่วขันอยู่อย่างนั้น ถึงทราบว่าอะไรเป็นอะไร พอช่วงเช้าไปบิณฑบาตนี่ขาเป๋ <laughs> เดินดุบเดี่ยงดุบเดี่ยงไปหลายวัน อัศจรรย์ไม่เคยพบเคยเห็น ตอนนี้นั่งที่ตัวไหนตอนนี้ข้าวไม่แทบจะไม่กินเลยไม่ฉันเลยเพราะข้างในมันเย็นไปหมด มันปีติมันเกิดความเย็นเกิดนี้มันจะไม่หิวอะไรเลยพอเอาข้าวมาเททิ้งเลยแต่ว่าเททิ้งก็เทใส่อะไรไปให้หมู่คณะแล้วแต่ใครจะฉัน ตัวเองไปนั่ง เย็นไปทั่วขันพอ ไม่เอาเลยทั้งเรื่องอาหาร มันเป็นอยู่นั้น ผมเป็นอยู่นี้จะ2 เดือน2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน เสียงอยากจะได้ยินก็ได้ เสียงภายนอกนี่เขากำลังเล่นกันตุ้มตามตุ้มตามอยากจะได้ยินก็ได้ไม่อยากได้ยินก็ได้เมื่อข้ามเวทนาแล้วจะดับได้หมดเลย คืออยากได้ยินว่าเขากำลังทำอะไรกันในบ้านกำลังเปิดเครื่องดังตื้มตื้มเสือเทือนเลื่อนลั่นป่าอยู่นี่ เปิดสวิตช์ ขึ้นข้างในพอได้ยินนิดหนึ่งอ๋อเป็นเสียงนั้นให้ได้ยินแรงก็ได้ถ้าได้ยินค่อยก็ได้หรือปิดสวิตช์ไม่ให้ได้ยินก็ได้ ขนาดนั้นเมื่อข้ามเวทนาแล้วบางมันยังเสื่อมอยู่นะก็ถือว่าเป็นอนิจจังเขาโคสู่ไตรลักษณ์ แต่เวลามันผ่านตรงนั้นมาแล้วตอนนี้มันจะเริ่มเข้าสู่สภาวะใหม่ของธรรมอีก ตอนนี้กายกับจิตแยกจากกัน จะเห็นการรวมของจิต จะเห็นการรวมของจิต ไม่เหมือนแต่ก่อน การรวมของจิตนั้น จะแยกออกไปรวมข้างนอก โดยที่ไม่ได้รวมข้างใน วันนั้นรู้สึกว่าจะอยู่ป่าช้า ภาวนาอย่างผาดโผนเหมือนเก่านะ คนนักภาวนาคือจะไม่ ให้ ผ่อนปลนผ่อนผันให้กับขันเลย หวังถึงแดนเกษมแดนหลุดพ้นอย่างเดียว ถึงเราจะดับทั้งขันทั้งโลกแล้วก็ตามนี่แต่เป็นที่แน่ใจไม่ได้ มันต้องมีอะไรวิเศษวิโสกว่านี้ขึ้นไปตามลำดับดำดา ในความรู้สึกภายในจะเป็นแบบนั้น ทั้งที่ทฤษฎีไม่ได้เรียน ไม่ได้ทราบเรื่องทฤษฎีไม่ได้ทราบเรื่องของบัญญัติอย่างนั้นอย่างนี้ ทราบแต่พุทโธธัมโมสังโฆและมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาแค่นั้นเอง พิจารณาลงที่ขันธ์ห้าอย่างเดียวหวังที่จะหลุดจากพ้นอย่างเดียวแค่นั้น โดยที่ไม่ได้เรียนเรื่องบาลีหรืออะไรเลย แม้แต่นักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมอะไรไม่ได้รู้จัก รู้จักในการที่จะหลุดจากพ้นอยากจะเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวแค่นั้นเอง พอไปถึงจุดนั้น อัศจรรย์มาก ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่เขตอำเภอเชียงยืนหรือพระยืนหรืออะไรนี่นะแถวขอนแก่น ถ้าจำไม่ผิดนะ เวลาจิตมันรวมไม่เหมือนแต่ก่อน มันจะรวมผิดปกติ เพราะวันนั้นเวลามันรวมนี้ มันจิตกับกายแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง แยกออกครั้งแรกนี้มันมีการถามกันนะ วูบออกไปข้างนอก เห็นจิตสว่างไสวเท่ากับ ลูกถังน้ำใหญ่ๆกลมๆนั่นแหละอยู่ข้างหน้าแต่ขันนี้ก็หายไปนะเหลือแต่จิตอย่างเดียวแต่มันแยกจากกันเป็นสองปุ๊บ แต่ตัวนี้จะหายไปแต่มีตัวรู้อยู่จุดนี้กำหนดถามตัวนั้นเอ๊ะนี่คืออะไร ครั้งแรกจริงๆเลยยังจำได้ที่มันเป็นแบบนั้น เอ๊ะนี่คืออะไร นี่คือจิตระวังให้สละตาย มีเสียงผุดขึ้นมา สติจ่อเลยปั๊บเลยเอาสิเราชอบตายอยู่แล้ว ตายเราไม่กลัวแล้วกลัวจะเกิด สติก็จ่อปั๊บที่จุดนั้นเลยจุดที่เป็นแสงสว่างไสวนะ พอสติจ่อปั๊บจิตก็รวมตอนนี้ วูบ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 ลงไป เราจะเห็นการรวมนี่เหมือนกับ ตัวของเราทั้งตัวนี่ ถูกเตะลงเหว คือการรวมของผมจะรุนแรงมาก เหมือนกับตัวทั้งขันนี่โยนลงเหวไปวูบไปขนาดนั้นจะเห็นมันวูบลงไปทั้งขันเลยนะ วูบลงไปจากสว่างสวายเล็กลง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 ลงจนแสงสว่างหายเหลืออยู่จุดเดียวปุ๊บ ผู้รู้เด่นอยู่ ก็ทราบอยู่รู้ว่าลงอัปปนาเพราะเราเคยผ่านมาอยู่แต่ตัวตนจะไม่มีและไม่มีสำคัญว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายมีอะไร เพราะไม่มีขันอีกแล้วมีแต่จิตตัวเดียวรู้เด่นอยู่อย่างนั้น แต่มันไม่พอแบบนั้นตอนนี้มันหนักกว่าแบบนั้น ผมมาทราบภายหลังว่ามันข้ามไปถึงโน่น ถึงอรูปฌาน ทำไมจึงเป็นแบบนั้นทำไมจึงทราบ เพราะมันได้ปลดล็อกออกจากผู้รู้เด่นปึ๊บปั๊บทันทีเลย และลงไปอีก ตอนนี้ดับไปเรื่อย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 สักแต่ว่าเลย แทบจะเหมือนกับไม่มีจุด ขนาดนั้นนะ จะว่าไม่มีจุดหรือก็มีอยู่ มีแต่รู้อยู่ว่ามันดับแล้วก็ว่างไปหมดไปเลย ออกจากจุดของอัปปนาแล้วนะ มันจะลงไปอีกเดี๋ยววูบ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 ลงไปข้ามไปเลย มันอยู่อย่างนั้นดับไปหมดเลยไม่เหลือเชื้อเลยอยู่อย่างนั้น เหมือนกับมันดับทั้งโลก จุดนั้นนะ เหมือนกับช่วงกับดับทั้งโลกไม่ผิดเพี้ยนกันเลย เพราะมันไม่มีผู้รู้เด่นให้เห็น มันดับไปหมดเลย แต่เวลามันจะถอนทราบอยู่แค่นั้นเอง มันจะถอนขึ้นมามันก็มาพักอยู่จุดอัปปนาปุ๊บผู้รู้เด่นอยู่ก่อน สติเรานี่จะแน่นมากเลยนะเพราะว่าเราสละตายแล้ว สติมีแต่อาศัยพึ่งสติแค่นั้นเอง พอสติมาจับจุด ตรงไอ้ที่มันลงอัปปนาตอนนี้มันก็ถอนขึ้นมาตอนนี้ถอนวืบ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 ขึ้นมาจากไม่มีแสงเลยจะมีแสงขึ้นแสงขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนสว่างไสวโล่อยู่อีก มันจะเป็นอยู่อย่างนั้นซ้ำซ้ำซากซากถ้าจำไม่ผิดหลายครั้ง ทั้งคืนนั้น อัศจรรย์มากไม่เคยพบเคยเห็น จิตรวมข้างนอกโดยที่ไม่มีขันธ์ แต่มีความรู้สึกครบสมบูรณ์เสร็จ เพราะกายมันแยกออกจากกัน พอออกพรรษาแล้วก็ หนีขึ้นไปบน ภูพานคำ ในภูพานคำนั้นเป็นที่ อยู่ ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมของหลวงปู่คำดีประภาโสพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาเปิ้ล หลวงปู่เผยหลวงปู่ศรีทน หลวงปู่คำดีประภาโสที่เปิ้ลพาลูกศิษย์ลูกหาขึ้นไปบนภูพานคำที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนี่นะ ตอนนั้นเงียบสงบมากเพราะว่าเป็นที่ของทางอนุรักษ์เขา เราได้ขึ้นไป ชุกงูก็ชุกชุมไก่ป่าก็ชุกชุม มีกุฏิที่หลวงปู่ที่ศิษย์หลวงปู่คำดีไปทำไว้กุฏิอยู่บนผา เอาไปอยู่ตรงนั้น ผมไปอยู่ได้3 วัน วันที่4ประมาณตี 3ได้เปิดหน้าต่างออกไปมองทอดไปดูที่โขดหินใหญ่เขาเรียกหินช้างหินช้างก้อนนั้น เห็นวัตถุสิ่งหนึ่งเหมือนกับจิตของเราที่เราเคยเห็นมาในที่มันรวมนั่นนะ โผล่ลอยขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลย สว่างไสวมากเข้ากับดวงอาทิตย์นั่นนะ แต่ว่าไม่แสบตา แสงระยิบระยับมาก มาทราบภายหลังว่าเป็นจิตอรหันต์ ทราบภายหลังว่าเป็นจิตอรหันต์ จิตนั้นจะโผล่ขึ้นมาจาก โขดหินใหญ่สักพักมองดูเต็มตาแล้วก็ดับลงไป หายวับลงไปบน หุบเขานั้นหุบหน้าผาก้อนหินใหญ่นี้ ผมมาทราบภายหลังว่านั่นแหละคือจิตอรหันต์ ในช่วงเช้าผมว่าข้างบนที่บนซอกผาต้องมีอะไรสักอย่างเราจะปีนขึ้นไปดูในช่วงเช้าในช่วงเช้าพอฉันพัดเสร็จอะไรก็ปีนขึ้นไปดู พอปีนขึ้นไปดูเสร็จเห็นการสลักภาพของพระพุทธรูปนั่งปางสมาธิอยู่ข้างบนซอกเล็กๆหรอก ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่นั่งนั้นพอนั่งตะแคงแค่นั้นเองที่จะสลักได้ถ้านั่งธรรมดาก็นั่งยาก อันนี้ถ้าพูดตามที่ได้ไปดู ขนลุกหมดเลย แต่ไม่ทราบในขณะนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นจิตอรหันต์ ไม่ว่าคืออะไรกันแน่ มาทราบภายหลังหมดว่าเป็นจิตอรหันต์ อันนี้ เห็นตั้งแต่วันนั้น การทำเพียร จะไม่เคยห่างจากขันธ์ ตอนนี้ จ่ออยู่ที่ขันธ์รู้อยู่ที่ขันธ์ จ่อที่ขันธ์ห้าพิจารณาขันธ์ห้าลงไตรลักษณ์ตลอดเวลา มีสติอยู่ ไม่ห่างขันธ์ไม่ต้องการฤทธิ์ไม่ต้องการเดช ถือว่าเป็นการช้ามาก ถ้าเจอฤทธิ์เจอเดชผลักหนีทันที เร็วขนาดนั้นนี่ไม่ใช่หนทาง ไปอย่างนั้น พอไปกลับมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่ ขอนแก่นอีกในพรรษาแรกๆนั่นแหละ การทำเพียรก่อนที่จะเข้าพรรษา10 วัน ผมเห็นกาย ครั้งแรกที่เห็นกายกับจิตแยกออกจากกันเป็นรูปเป็นร่าง มีอยู่สองขัน กำลังทำเพียรอย่างหักโหมเต็มที่รู้สึกว่ามันวูบวาบผมก็เลย สายญาติลงที่ตรงเผาศพนั่นแหละผมชอบอย่างนั้น ที่ตรงนั้นคนไม่วุ่นวาย วูบเดียวเอง มันถอดวูบออกไปจากหัวเลย ที่ตรงท้ายทอยนี่ คิดจะเดินไปเที่ยว แต่มองดูร่างตัวเองเอ๊ะถ้าคนอื่นมาเห็นร่างเรานี่มันก็กลางวันอยู่นี่ เดี๋ยวคนอื่นจะว่า เดี๋ยวก็จะหามหนีหรือยังไงเนาะก็ห่วงร่างอยู่ตอนแรก เอ๊ะไปก่อนสักพักก่อนนะจะไปดูว่าที่บริเวณเขตนี้มันเป็นมีอะไรบ้างในสมัยนั้น ก็เลยเดินไป ตามซอกตามมุมไปเห็นผี ในสมัยโน้นสมัยนี้จุดนี้เป็นวัดเก่าจะรู้หมดนะ จุดนี้เป็นที่ตั้งและพระที่เป็นเจ้าอาวาสอย่างนี้ต้องปาราชิก เป็นเปรตแมงมุมอยู่ จะรู้จักหมดเลย เวลาไปสักพัก คิดถึงขันตัวเองคิดถึงร่าง ที่เรามาไกลแล้วมั้งนี่มันจะโค้งคืนได้ไหม พอดีเปรตแมงมุมที่เป็นพระที่ต้องปาราชิก ที่ไปรับใช้กรรมในโลกขึ้นมาเนี่ย มาเป็นเปรตแมงมุมอยู่ พุ่งเข้ามาพอดีเราน้อมจิตเข้าสู่ขันเก่า พุ่งเข้ามาวูบลงขัน การเข้านี้เราเข้าไปเลยนะ เข้าวูบไปในขันเลยแต่ว่าจะเข้าทั้งตัวแต่มันเข้าตรงท้ายทอยอยู่ เข้าตรงข้างหลัง พอจากนั้นตรงนี้จะวูบตลอดเลยตอนนี้จะเห็นวูบว่าวูบว่าจะลุกขึ้นหมดทั้งหัวนี่ที่ตรง ข้างมันเข้าไป ที่ตรงจุดที่เป็นไอ้กระหม่อมนี่หรืออะไรเขาเรียกไอ้ที่เป็นขวัญนี่นะ ไม่ใช่ <coughs> อันนี้เป็นเหตุที่ให้ พิจารณาดู <coughs> สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นนะ
ถ้าหากเกิดว่าจะทิ้งไปเลยทิ้งได้ไหม ถ้าถึงเวลาเสร็จกิจภารกิจแล้วถ้าทิ้งธาตุขันธ์ไว้ในป่าแล้วก็ไปเลยได้ไหม
อันนั้น มันไปยังไม่ได้เพราะเป็นองค์ฌาน มันยังทิ้งองค์ฌานไม่ได้ ตัวนั้นเป็นเพียงฌาน ยังอีกไกลอักโขเป็นเครื่องเล่นของพระอริยะ ได้อยู่ มันไม่ใช่สิ่งที่จะตรัสรู้ พอกลับมาถึงทราบพอกลับมาตอนนั้น ได้รู้ได้เห็นการเดินจงกรมนี่ เราได้สัมผัสสัมพันธ์กับหมู่ทวยเทพครั้งแรก นั่นแหละตรงนั้นแหละ แล้วก็พวกเปรตอสุรกายที่โผล่ขึ้นมาจาก พื้นดินครั้งแรกเมื่อองค์ฌานนี้มันออกไปเป็นสองภาค เวลาเดินจงกรมนี่แทบก้าวขาไม่ออกเมื่อหมู่พวกเปรตผีทั้งหลายโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พรรษาแรก ที่มันเป็น สนุกสนานในการทำเพียรมากแต่ร่างยังไม่ทะลุ ฟ้าทะลุหมอกเท่าไหร่ ในพรรษานั้น ได้นิมิตเห็น <coughs> ภูเขาภูหนึ่ง ในความรู้สึกว่าอยู่อำเภอเชียงดาวอย่างแน่นอนแต่อยู่ในเขตพม่าอยู่ในเขตแดนชายแดนพม่าในความรู้สึก ภาวนาจะเป็นที่เห็นเห็นธรรมอย่างแน่นอนอันนี้รู้เห็นตั้งแต่ ในพรรษานั้นก็เลยจำนิมิตนั้นไว้ เราจะพึงไปที่จุดนั้นเราหากเห็นเป็นที่น่าภาวนาดีมีบ้านหลังหนึ่งเล็กๆทางขึ้นแค่นั้นเอง ก็มีหมู่บ้านอยู่ข้างนอกแล้วก็มีแม่น้ำรอบอยู่น่าภาวนาดีเป็นภูหินส่วนมากต้นไม้ไม่เยอะพอเห็นแล้วก็ จำใส่จิตใส่ใจไว้ ในกลางพรรษาอยู่ซึ่งในกลางพรรษานั้นความอัศจรรย์เกิดขึ้นมากมายแต่ไม่เล่าให้สู่หมู่คณะฟังเพราะถ้าเล่ามันจะยืดยาวไป ความอัศจรรย์ในธรรมที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้รู้ได้เห็นนี่นะ มันเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์มากมายมาก เป็นเรื่องฤทธิ์เดชทั้งนั้นไม่เคยพบไม่เคยเห็น